สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง นาทีกับ OAG นะครับกับตอนนี้ตอนที่มีชื่อว่าพนักงานอัยการนะครับกับมาตรการพิเศษในการดำเนินคดีอาญาเด็กและเยาวชนครับ คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเมื่อเด็กหรือเยาวชนได้กระทำความผิดลงไปนั้นนะครับในกระบวนการยุติธรรมจะมีขั้นตอนนะครับหรือว่าการดำเนินคดีกับเด็กและเยาวชนที่แตกต่างนะครับจากคดีของผู้ใหญ่ ซึ่งขั้นตอนและกระบวนการต่างๆนะครับจะเป็นไปตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับรวมถึงต้องสอดคล้องกับแนวคิดสากลนะครับทั้งในส่วนของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและหลักการตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเพื่อเป็นการคุ้มครองนะครับไม่ให้มีการแทรกแซงและจำกัดสิทธิของเด็กและเยาวชนตามกฎหมายและแนวทางข้างต้นนะครับจึงได้มีการนำมาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญาชั้นก่อนฟ้องคดีมาใช้กับเด็กและเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีครับสำหรับการพิจารณานะครับว่าควรจะต้องใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญาชั้นก่อนฟ้องคดีกับเด็กหรือเยาวชนรายใดหรือไม่นั้นนะครับผู้อำนวยการสถานพินิจนะครับจะเป็นผู้พิจารณาว่าคดีของเด็กหรือเยาวชนรายนั้นอยู่ในเงื่อนไขที่จะสามารถนำมาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญามาใช้บังคับตามที่กฎหมายกำหนดได้หรือไม่โดยให้มีการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูให้เด็กหรือเยาวชนได้ปฏิบัติครับและที่สำคัญครับกฎหมายก็ได้กำหนดให้พนักงานอัยการเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการดังกล่าว
โดยมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ
ประการแรกเลยนะครับพิจารณาแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเด็กหรือเยาวชนและเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมประการต่อมาประการที่สองนะครับให้ความเห็นชอบและให้มีการดำเนินการตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูทันทีประการที่สามครับพิจารณาผลของการปฏิบัตินะครับตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเพื่อให้ความเห็นชอบเมื่อมีการปฏิบัติตามแผนครบถ้วนแล้วครับและประการสุดท้ายประการที่สี่ครับการพิจารณาสั่งไม่ฟ้องนะครับและการสั่งไม่ฟ้องนี้ก็ให้เป็นที่สุดด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้โอกาสแก่เด็กหรือเยาวชนในการกลับตัวเป็นคนดีของสังคมต่อไปครับแล้วกลับมาพบกับรายการ หนึ่ง นาทีกับ OAG กันได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับก่อนจะลาจากกันไปวันนี้อย่าลืมกด subscribe กด follow กดติดตามนะครับ Facebook แล้วก็ YouTube OAGTH ของสำนักงานอัยการสูงสุดกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ